ครับเราจะคุยกับประธานกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ ซึ่งก่อนหน้าโน้นนะเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว เราก็คุยกับเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรคุณสกายพิมพ์บึงนะครับ แต่วันนี้คุยกับประธานกรรมการบริหารกองทุนนะฮะ ดรรัชฎาภรณ์แก้วสนิทหลายท่านน่าจะคุ้นชื่อท่านเป็นอย่างดีนะครับ เป็น อดีตสสด้วยนะครับ ตอนนี้ ดรรัชฎาภรณ์อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ คุณภาคภูมิ
สวัสดีครับดรรัชฎาภรณ์ครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะรัชดาพรค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ยินดีนะคะทั้งสองท่านเลยคิดถึงจังเลยอ่ะ
ครับก็
คิดถึงพี่โอ๊คเหมือนกัน
เช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ
ค่ะ
ก็ ไปนั่งดูแลในฐานะเป็นประธานกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนี่
ครับ
นอกท่าทางจะเหนื่อยมากนะดูอาการเนี่ยเป็นยังไงอาจารย์ครับ
<laughs> เหนื่อย
อ่า
เหนื่อยค่ะ รับรองว่าเหนื่อยเพราะว่า ปัญหานี่ก็คือว่าหนึ่งเราดูแลพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นกลุ่มคนที่หลากหลายแล้วก็เป็นคนที่ รัฐบาลต้องช่วยแล้วก็ต้องดูแลเขาด้วยอะค่ะ
อื
แต่
ม
สถานการณ์ปัจจุบันนี้ยิ่งแย่เข้าไปอีกไหนจะสภาพดินฟ้าอากาศไหนจะสภาพโควิด พอเป็นโควิดเนี่ย
โอ้โห
ทำให้คนจำนวนหนึ่งที่มาทำงานในกรุงเทพไปตกงานพอตกงานก็ก็กลับบ้าน
อืม ครับ
ทีนี้กลับบ้านเนี่ยก็ต้องไปจะทำอะไรล่ะคะเป็นลูกชาวไร่ชาวนาก็ต้องไปประกอบประกอบอาชีพ การเกษตร เพราะฉะนั้นดิฉันก็ถึงได้พยายามที่จะที่จะพูดคุยและทำความเข้าใจอะค่ะว่า กองทุนฟื้นฟูเนี่ย เราไม่ได้ไปทำงานซ้ำซ้อนกับใคร
ครับครับ
แต่เราทำเพื่อที่จะเติมเต็มเพราะส่วนใหญ่กระทรวงเกษตรเนี่ยเขาก็จะทำเรื่องใหญ่ๆเกษตรแปลงใหญ่ทำ
อืม
smart farmer
อืม
แต่ของเราเองเนี่ยนะคะ แต่ที่นี่อย่างกองทุนฟื้นฟูเราก็จะเป็นประเภทเดี๋ยวก็เสนอว่าให้ทำเรื่อง ให้ทำเรื่องที่ ให้กลุ่มหรือโครงการเล็กๆอ่ะเกษตรกรรายย่อย
อืมอืมอืม
โครงการทั้งหลายเนี่ยเพราะว่าเขาจะได้ลืมตาอ้าปากได้
ครับ
มันก็จะมีทั้งทั้ง ทั้งรายใหญ่ทั้งรายย่อยทั้งโครงการใหญ่โครงการเล็กอะค่ะ
ก็รวมๆแล้วน่าจะเน้นที่เกษตรกรรายย่อยนะผมฟังฟังดูใช่ไหมใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ดิฉันตั้งใจอย่างนั้นนะคะ
อืมฮะ
แต่บางทีเราก็มีเกษตรกรบางทีเขาตั้งกันเป็นกลุ่ม
ครับ
กลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
นะคะพอเป็นกลุ่มใหญ่ๆเขาก็รวมกันแล้วก็ของงบประมาณมาเยอะๆแต่บังเอิญว่าเราก็ไม่ค่อยมีงบประมาณงบประมาณเราก็น้อยมากนะคะ
ครับครับ อืม ครับ
ค่ะ
อืมฮะ
สำนักงบประมาณเนี่ยจะไม่ให้เราไม่ให้เราตั้ง <coughs> งบประมาณประจำปีมา สี่ห้าปีแล้วคือไม่เคยได้เลย
อืม
เหรอโอ้โห
เพราะเราก็อ่า ใช่เขาไม่เข้าใจ
อืม ครับ
เขาหาว่ากองทุนฟื้นฟูเป็นกองทุนหมุนเวียน
ครับ
แล้วเราก็มีเงินอยู่ประมาณพันล้านที่จริงมันไม่ใช่
อืม ครับ
อืม
พันล้านมันเป็นตัวเลขในบัญชี
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเงินเราเนี่ยอยู่กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งกู้เงินไปประกอบอาชีพหรือเราเนี่ยซื้อหนี้ให้พี่น้องเกษตรกร
อืม ครับ
เมื่อซื้อหนี้เข้ามาแล้วเนี่ย
อืม
เกษตรกรก็จะทยอยส่งพันห้าร้อยล้านเขากำหนดมาเลยแล้วตัวเลขมีคนอยู่สักห้าหมื่นคนเปลี่ยนแปลงไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ
แล้ว
ฮะ
แล้วเราก็บอกว่าเรามีระเบียบบอกว่าถ้าเราซื้อหนี้ของพี่น้องเนี่ยพี่น้องก็ต้องทำโครงการฟื้นฟูอาชีพเข้ามา
อืม ครับ
อ่า
เพราะถ้าไม่ฟื้นฟูอาชีพเขาจะเอาเงินที่ไหนมามาจ่ายหนี้เรา
อืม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 
นะคะ ก็ได้มาสองร้อยกว่าล้าน
ครับครับ
แล้วก็กำหนดแบบแปลกประหลาดมากว่าโครงการทั้งหลายเนี่ยซึ่งซึ่งของเรามีแล้วก็ค้างอยู่แล้วเนี่ยเราเสนอเข้าไปเจ็ดร้อยกว่าโครงการ
ครับ
ปรากฏว่ามันก็จะมีเยอะแยะอย่างที่ว่าเนี่ยค่ะมีทั้งรายเล็กรายใหญ่ แล้วสำนักงบประมาณก็ไป ไปกำหนดเองว่าถ้าเป็นประเภทเอ่อเลี้ยงปลาปลูกพืชปลูกผักเนี่ยเฉลี่ยให้ โครงการกลุ่มละ สามแสนบางบางกลุ่มเนี่ยขอมาสิบกว่าล้านก็มีเหลือสามแสนเท่ากันหมด
อืม
แล้วก็ถ้าเลี้ยงโคเนี่ยก็ให้ราคามาตรฐานตัวหนึ่งสามหมื่น หนึ่งหรืออะไรเนี่ยค่ะ
ครับ
รวมแล้วกลุ่มหนึ่งขอมากี่สิบล้านก็ตามก็จะให้กลุ่มละสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อ๋อ
ก็ต้องอธิบายพี่น้องเกษตรกรกันยุ่งยากมากเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาก็ไม่เข้าใจพอเวลาก็ขอมา
ครับ
ก็อย่างเงี้ยค่ะเป็นปัญหากับเราแล้วขอโทษนะคะบ่นอีกหน่อยท่านอาจจะเห็นว่า <laughs> ตอนช่วงนี้เนี่ยมีเกษตรกรเนี่ยเข้ามาชุมนุมอีก
ครับ
ก็เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราทราบว่า งบประมาณปีหกหกเนี่ย ทุกหน่วยงานเสนอเข้ามาแล้วเราก็เสนอเข้าไปตอนแรกเรานึกว่าเราได้
อ่า
ว่าใส่เข้าไปในไอ้หนังสือเขาเรียกขาวคาดแดงคือเป็นเอกสารที่เป็นรายละเอียดว่าหน่วยงานไหนขอเท่าไหร่
ครับ
แล้วปรากฏว่าสุดท้ายมาคือไม่มีเอาออกก็ด้วยเหตุผลอย่างเงี้ยค่ะว่าเรามีเงินหมุนเวียนอยู่ซึ่งเราก็อธิบายมาเป็นสิบปีแล้วว่าไอ้เงินนั้นเนี่ยอยู่ที่เกษตรกรเป็นหนี้แล้วถ้าเราคืนเขาคืนเราเนี่ยปีหนึ่งก็สักสองสามร้อยล้านแค่นั้น
อ๋อ อืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้น ก็ไม่มีพอไม่มีเราก็แจ้งพี่น้องเกษตรกรไปช่วงเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่สำนักงบประมาณเนี่ยเขารับฟังความเห็นเปิดประชาพิจารณ์
อืม
ไอ้พรบงบประมาณ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรแล้วก็สมาชิกของเราแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็ ตอบเข้าไปดูประชาพิจารณ์แล้วก็ตอบว่าไม่ยอมรับ พระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้เพราะมันไม่มีงบของกองทุนฟื้นฟู
อืมอืม
แล้วก็ทำจดหมายเสนอเข้ามาเป็นพันฉบับ คนคนที่เข้ามาแล้วก็ แล้วก็ตอบไอ้ ไอ้ไอ้ประชาพิจารณ์เนี่ยนะคะ
ครับ
หมื่นสี่พันกว่าราย
อ่า
ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องก็เลยต้องเข้ามาไงคะมาอยู่ที่หน้ากระทรวงการคลังอะค่ะ
อืม อ่าอ่า อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว เอาเถอะก็อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับก็เพราะว่าต้องต่อสู้กันในหลายหลายขั้นตอนเหมือนกันแต่ก็เหนื่อยเหนื่อยดูแล้วนะครับ
ค่ะ เหนื่อยเหนื่อยค่ะเหนื่อยเพราะว่ารัฐบาลไม่เข้าใจ
แต่ว่า อ๋อไม่เป็นไรก็ให้ ท่านประธานจุรินทร์ประธาน กรรมการของกองทุนก็เสนอรัฐบาลต่อไปนะครับ
อ้าวก็มีท่านนั่นแหละถึงได้งบกลางท่านก็แม้กระทั่งตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะ
อ่า
สำนักงบประมาณเนี่ยมาคุยกับเราแล้วแล้วก็ตกลงว่าอ้าวถ้าขาดเท่าไหร่ก็ขอมาก็ท่านรองนายกจุรินทร์เนี่ยแหละเชิญสำนักงบประมาณมาถาม
อ่า
พอถามแล้วก็ตอบเราอย่างเงี้ยท่านก็บอกไปว่าคุณไม่รู้เหรอว่าเงินมันไม่อยู่ในมือเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อืมอืม
ก็ได้คุยกันรู้เรื่องแล้วก็ประกอบกับ พี่น้องเดินเท้าเข้ามานี่แหละแล้วก็มาชุม
อืม
ครับ
อยู่หน้ากระทรวงการคลัง
อ่า
บางทีเนี่ยคราวก่อนเนี่ยเวลาเขาบอกว่าเขาจะมาเอางบกลางตอนนั้นงบกลางเราก็จะไม่ได้
อืม
ดิฉันไปเขาบอกว่าประธานพูดอะไรหน่อยขึ้นเวทีไปเยี่ยมเขาเนี่ยดิฉันบอกว่าถ้าคุณจะเอางบกลางนะพวกคุณลุกขึ้นยืนกลับหลังหันแล้วก็ลุยไปเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเป็นสำนักงบประมาณพวกคุณเข้าไปเลยไปที่สำนักงบประมาณ
ครับ อ่า ทีนี้นี่เอาละทีนี้มาว่ารายละเอียดนิดหนึ่งอาจจะปลีกย่อยเล็กน้อยท่านดรรัชฎาภรณ์ คือประเด็นว่าการยื่นเสนอแผนและโครงการจากองค์กรเกษตรกร รวมทั้งหลักเกณฑ์ในการพิจารณาแผนและโครงการ อันนี้นี่ จะมีอะไรสื่อสารถึงคนที่เป็นสมาชิกและคนที่กำลังจะยื่นเสนอแผนโครงการต่างๆบ้างบ้างไหมครับผ่านรายการนี้เนี่ย
ถ้าถ้าสมมติว่าตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าเป็นงบกลางเนี่ย
อ่า
ที่ ที่ฟื้นฟูเราเนี่ย โครงการฟื้นฟูเราได้มาสองร้อยกว่าล้านเนี่ย
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องทำเข้ามานะคะเ
อ่า
ครับ
พราะว่า
เต็มแล้วเหรอฮะ
มัน การที่ค้างอยู่เดิมมันค้างอยู่เดิมค่ะแล้วเรา
อ๋อ
อ๋อ
ก็ต้องเสนอเข้าไปอันนั้นน่ะมันมันเรียบร้อยจบละทีนี้ถ้างบปีหกหกที่เราขอไปใหม่เนี่ยก็พี่น้องเกษตรกรเนี่ยทำเข้ามาได้ตลอดเวลาทำโครงการท่านประชุมต้องประชุมนะคะประชุมสมาชิกกันเกินครึ่งหนึ่งของสมาชิกที่กลุ่มท่านมีอยู่
อืม
ครับ
บางกลุ่มเนี่ยไม่
อืม
ดิฉันทราบบางกลุ่มก็ไม่ได้ประชุมคุยกันไม่กี่คนแล้วก็ทำเข้ามา
อืม
แล้วพอทำเนี่ยนะคะท่านก็ทำโครงการเข้ามาอยากทำอะไรก็ได้เราเนี่ยไม่มี เราไม่เหมือนอย่างสมมุติกระทรวงเกษตรบางทีเขาจะมีโครงการอะไรโครงการเลี้ยงโคโครงการให้ปลูกพืชให้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ก็จะบอกว่าให้ทำอะไรอย่างไรแล้วก็ไปเข้าโครงการนั้นกู้ยืมเงินมา
อืม ครับ
แต่ถ้าของเราเนี่ยเราก็คืออยากทำอะไรก็ตามใจท่าน
อ๋อ
เราถือว่าเกษตรกรต้องคิดเองแล้วก็ทำโครงการเข้ามาเสนอเข้ามาที่สำนักงานและมีสำนักงานอยู่ทุกจังหวัดค่ะ
ครับ
ครับ
เสนอเข้ามาแล้วเนี่ยนอกจากโครงสร้างเราเนี่ยนอกจากเราจะมีสำนักงานอยู่ทุกจังหวัดแล้วเรายังมีอนุกรรมการ
อืม
ครับ
อยู่ทุกจังหวัดจังหวัดละสิบหกคนองค์ประกอบเราก็เป็นผู้แทนเกษตรกรเนี่ยกลุ่มสมาชิกเราเนี่ยแปด
อืม
อืม
คน
อืม
แล้วก็จะมีข้าราชการในจังหวัดนั้นเนี่ยนะคะอีกสี่คน
ครับ อืม
แล้วก็มีภาคประชาชนอีกสี่คนเป็นสิบหกคน
อ๋อ ครับ
ก็ช่วยกันดูเวลาส่งโครงการเข้ามาเราก็จะกลั่นกรองตรงนี้ค่ะ
อืม
กลั่นกรองแล้วเนี่ยเราก็ถือว่า อนุกรรมการเนี่ยก็มีความรู้ความสามารถหลายด้าน
อืม
ดูแล้วเนี่ยอาจจะต้องออกไปประเมิน
ครับ
มีพื้นที่จริงไหมเขาจะทำอย่างนี้ทำได้ไหมมีคนอยู่จริงไหมแล้วก็ไปคุยกัน
ครับ
หรือมองเห็นว่าจะต้องมีการปรับปรุงอะไร
อืม
ก็
อืม
เรียกว่าออกไปพัฒนาแผนก็ออกไปให้พี่น้องเนี่ยเอาปรับปรุงใหม่นะทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้มันสมจริงสมจังให้เป็นไปได้แล้วก็เสนอกลับมา
ครับ อ๋อ
แล้วถ้าคะ
โครงการนี่อ่างบประมาณมี minimum ไหม maximum maximum เท่าไหร่ไม่เกิน
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอ
ค่ะก็ทำมา
เหรอ
อ๋อเปิดกว้างเปิดกว้าง
ก็ทำมา ก็ ใช่เปิดกว้างเราต้องปล่อยเข้าไปก่อน
อ๋อ อ๋อ
นะคะพอปล่อย
อืม
ทีนี้ทีนี้ทีนี้พอพอไปแก้ไขทุกอย่างแล้วกลับมาที่อนุกรรมการจังหวัดแล้วไปไปยังไงต่ออาจารย์รัชดา
ก่อน ค่ะ พอมาถึงอนุกรรมการจังหวัดแล้วเนี่ยเขาก็มาดูเรียบร้อยใช่ไหมเป็นไปตามที่แนะนำที่พูดคุยกันแล้วก็ส่งเข้ามาส่วนกลาง
อาจารย์ละพร ครับ อืม ครับ อ๋อ
พอส่งเข้ามาส่วนกลางเนี่ยกรรมการชุดบริหารดิฉันนี่แหละ
ครับ อ่าอ่า
คือเรามีกรรมการบริหารกับกรรมการจัดการหนี้
ครับ
อันนี้จะมาเข้ากรรมการบริหารที่ดิฉันเป็นประธานเนี่ย
อ๋อ ครับ
พอเสนอเข้ามาเนี่ยเรามีสำนักฟื้นฟู
อือฮึ
สำนักฟื้นฟูก็จะตรวจสอบความถูกต้องอะไรคร่าวๆแล้วเสนอเข้ามาถ้าโครงการนั้นไม่เกินห้าแสนเป็นอำนาจของเลขาธิการจะเป็นคนอนุมัติ
ครับ อ่าฮะ อ๋
อืม
แต่ปีที่แล้วเนี่ยดิฉันก็เสนอว่าไม่เกินห้าแสนกรรมการก็ขอดู
อ ครับ
เพราะว่าเราก็จะได้ช่วยดูด้วยนะคะ
ได้ช่วยกันกรองอาจารย์ครับ
ใช่ก็บางทีก็ปรับลด แล้ว
อืม
ถ้าเกินห้าแสนเนี่ยกรรมการเป็นผู้พิจารณา
อ๋อ
อนุมัติ
อ๋อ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 ครับ
นะคะ เราเราก็ดูไปว่าตามความเหมาะสมถูกต้อง
ครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะอนุมัติเพียงแต่ว่า เดี๋ยวก็จะถามมีสมาชิกกี่คนสมมติมีสมาชิกหกสิบคน
อืม ครับ
แล้วเข้าร่วมโครงการนี้กี่คนถ้าเข้าร่วม
อืม
อืม
โครงการสักสิบสามคนเดี๋ยวถามเดี๋ยวก็จะถามนอกนั้นไปทำอะไร
นั่นน่ะสิ
ครับ
นอกนั้นอยู่ที่ไหน
ครับ
นะคะ
อืม
ทีบางคนเขาก็ไม่อยากจะร่วม
อืม
ครับ
ไม่อยากจะเป็นหนี้เพราะถือว่าถ้าได้เงินไปเนี่ยก็เป็นเงินกู้เพียงแต่เป็นเงินกู้ที่ไม่มีดอกเบี้ยเขาต้องคืน
อ๋อ ครับครับครับอาจารย์
นะคะคืนเท่าไหร่เขาก็ทำแผนมาเราไม่ได้กำหนดว่าเขา
ครับ ครับ ครับอาจารย์
มันเราก็จะพิจารณา
ครับอาจารย์พูดแล้วถ้าเกิดนี่นี่ถามแทนเกษตรกรแทนถามแทนองค์กร
ค่ะ
เกษตรที่มีเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกองค์กรนี่หน่อยว่าถ้าเกิดว่าโครงการไหนเสนอไปแล้วไม่ผ่านอนุจังหวัดเนี่ยจะอุทธรณ์ได้ไหมอาจารย์
โดยโดยปกติเขาก็อุทธรณ์ที่จังหวัดนั่นแหละค่ะเขาก็
อืม
อ๋อ
ไปชี้แจงที่อนุกรรมการ
ครับ
ที่สำนักงานเขาก็มาพูดคุยกัน แต่ส่วนใหญ่เขาก็ต้องทำตามนะคะเขาต้องเขาถ้าอนุ
อืม ครับ
หรือว่าสำนักงานเนี่ยถ้า ถ้าจังหวัดเนี่ยถ้าอนุแนะนำให้เขาพัฒนาแผนมาเขาต้องพัฒนานะคะ
อืม
เพราะว่ามันจะมีเหตุผลมันจะมีอะไรอยู่
ครับ ไปปรับไปเปลี่ยน
แล้วก็บอกถ้ามันก็จะมีอาจจะมีบางกลุ่มที่เขาคิดว่าเขาเจ๋งเขาก็จะบอกเขาไม่พัฒนา
ครับ
อืม
ถ้าไม่พัฒนาเนี่ย ขึ้นมาถึงกรรมการบริหารไม่พิจารณาเลยนะคะ
อ๋
อ๋อ
ถือว่าคุณ
อ
ค่าเขาบอกว่าให้แนะแนะนำให้คุณต้องต้องปรับต้องพัฒนาแผนต้องทำแต่ทำแล้วเป็นอย่างไรละอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องทำไม่ใช่ยืนว่าโอ๊ยเราทำดีแล้วเราทำถูกแล้วใครไม่ต้องมาบอกอย่างนี้ไม่ได้เพราะอย่างนั้นมันก็
ครับ อ๋อ ครับครับ อ๋อ อ๋อไปไปคุยกันตรงไปคุยกันตรงนั้นในเสร็จที่จังหวัดนะนะอาจารย์นะ
ใช่ค่ะใช่
นะครับอาจารย์แล้วพอพอได้ไปแล้วได้เงินไปผ่านแล้วนะผ่านหมดทุกอย่างไปทำโครงการแล้วทีนี้เราจะไปมีระบบติดตามตรวจสอบวัดผลอะไรยังไงอาจารย์ปุ๊ทำยังไงครับ
ก็ก็เนี่ยค่ะก็จังหวัดเนี่ยค่ะเราก็มีอนุกรรมการเนี่ย
อืม
อือฮึ
อนุกรรมการอนุกรรมการเราก็ไม่มีเงินเดือนนะคะแต่
เอาเหรอ
ครับ
มีค่าใช้จ่ายเวลาลงไปดู ถ้ามาประชุมเดือนหนึ่งก็มีเบี้ยเลี้ยงเอ้ยมีเบี้ยประชุมค่ะ
ครับ
น่าจะครั้งละพันบาทหนึ่งพันบาทมั้ง
อ๋อ
ครับครับ
<laughs> ครับครับ
นะคะ อ้าวเหมือนกันค่ะกรรมการบริหารก็ไม่มีเงินเดือน
อืม
อ่าอ๋ออ๋อ
อ๋อ
เงินเป็นประธานไม่มีเงินเดือนนะคะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
มีเบี้ยประชุม
ครับ
อ่ามีเบี้ยประชุมครั้งหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อือฮึ
ก็สองพันห้าไม่ใช่สอง
ครับ
อืม
หมื่นนะ สองพันห้าค่ะแล้วก็มีอย่างประเภทค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
ครับครับ อ๋อ
อืมครับ
เราก็ทำเพื่อพี่น้องเกษตรกร
อ๋อผู้ผู้ประเมินเบื้องต้นความสำเร็จของโครงการระหว่างดำเนินการเนี่ยก็คือคณะอนุกรรมการจังหวัดนั่นแหละเป็นผู้ประเมินนะอาจารย์ผู้นะครับอืม
ค่ะก็คณะอนุกรรมการ ค่ะก็จะไปดู
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
มา คิดว่าจะมีถ้าได้งบประมาณสักเท่าไหร่ดรอาจารย์ดรชฎาพรคิดว่า มันถึงจะคล่องตัวคล่องมือในการบริหารจัดการเนี่ย
โอ้
<laughs> รู้เลย
ห้าพันล้าน
เขาขอ
สองพันล้าน
ขอเข้ามา อ๋อถ้า ถ้าอย่างน้อยเนี่ยนะคะถ้าเป็นงบฟื้นฟูเนี่ยเดี๋ยวว่าถ้าจะให้ได้หมดเนี่ยแล้วยิ่งตอนนี้ที่ดิฉันเรียนนะคะว่า
ครับ
อ่าอ่า
พี่น้องตกงานก็กลับไปอยู่บ้านก็เยอะเนี่ยนะคะ
อืม
มันก็จะมีทั้งโครงการใหญ่โครงการเล็ก เดี๋ยวว่าต้องนี่แหละสามสี่พันล้านนั่นแหละ
อ๋
ถึงจะถึงจะ
เพราะว่า
อ
อืม
เพราะว่าตอนช่วงนี้เนี่ยโครงการจำนวนมากกว่าครึ่งเนี่ยจะเป็นโครงการเลี้ยงโค
อ๋อ
อ๋อครับ
อ๋อ
เลี้ยงโคเนี่ยต้นทุนมันจะสูงหน่อยมันไม่เหมือนปลูกพืชเพาะเห็ดซึ่งมันจะน้อยอันนั้นอ่ะต้นทุนไม่สูง
อืม
ครับ
เลี้ยงวัวนี่เยอะมากตอนเนี้ยเพราะเขาก็บอกว่า
อืม
อืม
หนี้สินก็เยอะแล้วเลี้ยงวัวเนี่ยมัน มันอาจจะไม่ค่อยซับซ้อนมันอาจจะเลี้ยงยากแต่มันซับซ้อนน้อยหน่อยมันต้องการเวลารายละเอียดอะไรเนี่ย
ครับ อืม อืม
ครับ
ไม่ค่อยมากค่ะ
ครับมีท่านผู้
คนคนเสนอเข้ามาเยอะค่ะ
อืมท่านผู้ฟังถามว่า เราไปซื้อหนี้เกษตรกรนี่ซื้อแล้วเนี่ยนะเกษตรกรต้องมาผ่อนกับเรานี่มันเกิดหนี้หนี้ศูนย์เยอะไหมอาจารย์
ค่ะ ใช่ เอ่อเท่าตั้งแต่ทำมาเนี่ยยังไม่มีหนี้ศูนย์เลยนะคะ
อืม
อืม
อ๋อเหรอ
ครับ
เพราะว่า
อ๋อ
เราก็ให้เขาผ่อนเท่าตามกำลังที่เขาจะผ่อนได้
ครับ
อ๋อ
ท่านจะเห็นเนี่ยจะเห็นว่าท่านจุรินทร์เนี่ยเวลาออกไปจังหวัดไหนเนี่ยต้องมีโครงการคืนโฉนดมอบโฉนดคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรนั่น
อืม
อืม
แปลว่าเขาชำระหนี้หมดแล้ว
ชำระหมดแล้วอ๋อ
อ๋อ อ่าอ่า
คนจนนี่แหละซื่อสัตย์นะอาจารย์รัชฎาภรณ์นะคนจนนะซื่อสัตย์
อ่าใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่เขาไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมอะค่ะ
ครับอืม
ไม่มีเขาก็ไม่มีถึงเวลาที่เขาจะต้องมามาจ่ายหนี้ถ้าเขาไม่มีเขาก็บอกเราแจ้งเรา
ครับ เออ
พัน
แจ้งเราเราก็ต้องเข้าใจเราก็ไม่ไป
ครับครับครับไม่ไปนั่นเขาครับ
อะไรค่ะ
พันห้าร้อยล้านบาทที่ได้มาเพื่อแก้ปัญหาหนี้นี่ไปซื้อหนี้ไปช่วยเหลือคนติดหนี้ได้สักกี่ร้อยกี่หมื่นคนฮะกี่พันคน
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ที่มีตัวเลขอยู่เนี่ยก็มีประมาณห้าหมื่นคน
หมายถึงที่
แต่เฉพาะอันนี้เนี่ยนะคะ
ติด
โอ้ที่จริงเรามีเราเรามีเกษตรกร
อ๋อ
ที่ต้องการให้เราซื้อหนี้เนี่ยเยอะมาก
อืม
ที่เราซื้อมาเราเยอะมากเลยค่ะ
ครับครับ
เยอะมากเยอะมาก
อืม
ค่ะ
อยู่ที่ไหนแบงก์ธกสส่วนใหญ่หรือแบงก์อะไรฮะวันก่อนคุณสัก
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ธกสกับสหกรณ์การเกษตร